ป้ายยา มาอีกแล้วนะครับ เทปกันเสียง โอ้โห มันคืออะไรต้องโทรไปหา เธอหรือเขาคนนี้กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าอันนี้คุณบุ๋มบิ๋มหรือเปล่าครับผม
ใช่ค่ะ
อ่ะโอ้พอดีวันก่อนไปอ่านเจอในเอ่อ Facebook โพสต์ว่า
ค่ะ
มีการแนะนำเทปกันเสียงเหรอครับผม
ใช่ค่ะ
มันมันมันคืออะไรอย่างไรครับผมตัวนี้
ตัวนี้นะคะเป็นเทปกันเสียงของ เอส ซี จี ค่ะ
อืม
คือตัวนี้ค่ะจะช่วยลดเสียงรบกวนจากข้างนอก
โอ้
แล้วก็
แล้วแล้วแล้ว
ใช่
ลดเสียงรบกวนจากข้างนอกเห็นบอกว่าลดได้ถึงกี่กี่เดซิเบลนะครับ
ห้าค่ะ
โอ้อย่างเช่นปกติหูคนเราเสียงดังๆก็เก้าสิบแล้วนะอย่างเงี้ยก็ดังแล้วเออถ้าถ้าลดลงไปได้ห้าก็ลดลงไปได้นิดนึงนิดก็ยัง
ค่ะคือ ก็ก็อย่างน้อยก็ยังช่วยใช่ค่ะ แล้วก็คือ
โอ้แล้วมัน มันเอาไปติดมันเอาไปติดตรงไหนยังไงครับเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะว่านอกจากจะช่วยลดเสียงแล้วอะค่ะ
ครับ
มันยังช่วยกันฝุ่นเข้ามาจากด้านนอกด้วยค่ะ
โอ้
คือปกติเนี่ยตรงประตูเนี่ยจะมีลมเข้าตลอดใช่ไหมคะ ฝุ่นก็จะเข้ามาด้วย ทีเนี้ยตัวเนี้ยดีมากๆเลยฝุ่นไม่ค่อยเข้านะคะ
โห
อ่าค่ะ
ประตูได้หน้าต่างก็ได้สิครับอย่างเงี้ยอ่า
ได้ค่ะ เขาบอกว่าบานประตูบานหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อที่เป็นบานที่มีบานพับสวิงเปิดเปิดเปิดบานพับได้อะเนาะอย่างเงี้ยเนาะอ่า
ใช่ค่ะ
ก็ก็ลักษณะมันเป็นยังไงอะครับเป็นเหมือนอ่าเทปกาวมาแปะที่ขอบประตูยังไงหรือหรือขอบวงกบครับอย่างนี้
ค่ะ คือตอนที่ได้มานะคะ ก็จะเป็นม้วนๆนะคะ
ฮะมด
ม้วนๆนี่ก็จะเป็นแบบเส้นๆ
อืม
เหมือนอารมณ์เหมือนกาวสองหน้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะ
ฮะ เหมือนคล้ายๆ สาม เอ็ม กาวสองหน้าหรือสกอตเทปเราได้ไหมนะ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็คือมันจะเป็นด้านหนึ่งจะเป็นเหมือนนุ่มๆ เหมือนเหมือนโฟมอะค่ะ
อ๋อเหมือนซิลิโคนเหมือนโฟม
ใช่ค่ะ
หนาหนาไหมครับหนาไหมด้านด้านหนึ่ง
อืม คิดว่าค่อนข้างหนานะคะ
อ่าถ้าเทียบ
ก็ก็นิดนึงเคยเคยเข้าห้องน้ำตามสาธารณะค่ะบางทีมันมีแบบคล้ายๆแบบอารมณ์เหมือนนุ่มๆที่อยู่ตามขอบประตูค่ะ แต่มันไม่ไม่ใช่นะคะ คนละแบบกัน
อ๋ออ่าอันอันนั้นมันยางอันนั้นมันยางเลย
ใช่ใช่ค่ะ แต่มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้น
อ่า
ที่เพราะว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวเพื่อนๆจะได้นึกออกว่าเวลาติดเนี่ยจะเป็นยังไงอะค่ะ
อืม
ก็คือมันจะ
อ๋ออัน อันนี้มันก็พูดง่ายๆเหมือนเหมือนเป็นเส้นเส้นโฟมนุ่มๆที่ด้านหนึ่งมันมีเหมือนเหมือนสกอตเทปใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า
ด้านหนึ่งเป็นกาวสกอตเทป
อ่ะคือม้วนหนึ่งมาเป็นม้วนกลมๆใช่ไหมครับผม
เหมือนสกอตเทป ใช่ค่ะมาเป็นม้วนกลมๆค่ะ
โอ้ แล้วแล้ว
กล่องหนึ่งจะได้สองม้วนนะคะ
โอ้กล่องหนึ่งสองม้วนความยาวรวมเราจะได้ความยาวเท่าไหร่ครับตัวนี้
อ่าประมาณประมาณสองเมตรค่ะแต่อาจจะขาดจะเกินนี่เอ้ยจำรายละเอียดไม่ได้จริงๆค่ะประมาณสองเมตรนิดๆค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะความ ความกว้างของไอ้เจ้าเทปตัวเนี้ยมันมันมันได้ประมาณนิ้ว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 ชี้เราได้ไหมอย่างเงี้ยกว้างเท่านิ้วชี้เราได้ไหม
ตัวนี้กว้าง อืม
ถึงไหมหรือว่าแคบกว่านั้นอีก
ที่ที่อ่านมาประมาณสี่สี่มิลนะคะ
โอ้ไม่ถึงครึ่งเซนด้วยอ่า
ก็น้อยอยู่นะคะไม่ได้กว้างเยอะเพราะว่ามันเป็นเส้นเล็กๆคิดว่าเขาน่าจะทำมาให้แบบบางคนใช้ประตูเล็กประตูบางๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะอันนี้คิดเอง
อ่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วยังไงคือเราก็ต้องไปทำความสะอาดประตูหาเช็ดทำความสะอาดพวกฝงฝุ่นให้มันสะอาดก่อนใช่ไหมครับผม
ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเราก็ ไล่ติด ก็คือติดขอบด้านขอบประตูทุกด้านเลยเอาเอาเอาด้าน
ใช่ใช่แล้วค่ะแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะติดจากตรงไหนนะคะส่วนตัวเริ่มจากข้างบนก่อนเพราะว่าตอนแรกคิดอะไรไม่ออกตื่นเต้นแล้วห้องฉันจะเก็บเสียงแล้วหรออะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ
อ๋อครับ
<laughs> ก็เลยติดจากข้างบนมาก่อน
อันนี้อันนี้
อันทีนี้ก็
ติดเองได้ด้วยติดเองได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ติดเองเลยค่ะ
อุ้ยแล้ว
ซื้อมาไม่ถามใครเลยอยากติดแล้วอยากให้ห้องเก็บเสียงแล้วค่ะก็เลยแบบ
แล้วแล้วแล้วเราจะติดเราจะติดเบี้ยวไหมเนี่ย
ลองเลยค่ะ เอาเอาจริงๆอันนี้ส่วนตัวคิดว่าตัวเองแบบ ทำพวกนี้ได้อยู่พวกติดสกอตเทปพวกอะไรเงี้ยค่ะส่วนเพื่อนๆคนอื่นอาจจะต้อง
อ๋อ
อาศัยความชำนาญอาจจะต้องติดตามคือประตูเนี่ยมันมีขอบติดให้ตรงกับขอบก่อนก็ได้ค่ะเบื้องต้นนะคะ
อ่าหรือหรือจริงๆถ้าบางคนถ้าไม่ค่อยแบบอย่างอย่างพี่หมอคอมอะเนาะอ่า
ค่ะ
ไม่เป็นคนที่งานฝีมือไม่ค่อยจะดีอ่า
ค่ะ
ก็คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์เขาก็จะมีพวกนิติใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าช่างนิติไปรบกวนเขามาติด
ให้บริการได้
อ่า
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราคิดว่าเอ๊ะมันมันเป็นอะไรง่ายๆเหมือนติดสกอตเทป จัด
ค่ะ
จัดเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าไม่มั่นใจให้ให้พี่นิติมาทำให้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันเสียหายมาแล้วจะเสียดายของค่ะเสียดายเงินด้วย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขอที่มาที่ไปก่อนได้ไหมครับอันนี้ก็คือ
ค่ะ ค่ะได้
อ่าคุณบุ๋มบิ๋มอยู่คอนโดแน่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คอนโดโอ้เอองั้นก็หัวอกเดียวกันคือปัญหาของคอนโดของคุณบิ๋มเป็นไงถึงถึงต้องซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มา
ค่ะ ก็คือบางทีอ่ะชอบได้ยินเสียงแบบรถเข็นแม่บ้าน
อ่า
ตอนเช้าเช้าได้ยินเสียงคนเดินผ่านได้ยินเสียงคนกดลิฟต์
อืม เขาเก็บลากถังขยะมั่ง
ใช่ค่ะคือบางทีเรายืนยืนตรงเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยมันจะติดตรงประตูใช่ไหมคะมันมีรูอ่ะมันก็ได้ยินเสียงแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะเราวางของเราเลยเขาจะได้ยินเสียงเราด้วยแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า
อ่า อืมเราล้างเราล้างจานเราอาบน้ำ
ใช่ค่ะ
เออ
และที่สำคัญคือฝุ่นค่ะชอบเข้ามาในห้อง
เออ
เอ๊ะเราก็ว่าโอ้ฝุ่นมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยห้องเราก็ปิดตลอด
ทั้งทางที่วันนี้ เราไม่ได้ออกไปไหนเลย
ใช่ ใช่ค่ะฝุ่นมาเยอะมากค่ะบางที
อืม แล้ว
แล้ว
แล้วแล้วก็เลย
ค่ะ
ไปได้ข้อมูลนี้มาจากไหนอย่างไร
คือเพื่อนในคอนโดเขาบ่นกันเรื่องเสียงดังนี่แหละค่ะ แล้วก็เขาก็แนะนำมาแบบเออเขาใช้ตัวนี้นะ
อ๋อ อ่าของ
มันช่วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เทปกันเสียงของ
ก็เลยลอง
เอสซีจี ตัวนี้นะอ่า
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงเขาก็เลยแปะแปะลิงก์ให้เรา
เขาแนะนำมาก็เลย แปะลิงก์มาค่ะ ก็เลยลองเข้าไปดูสักหน่อยซิมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โหแล้วแล้ว
พอสบโอกาสก็เลยจัดการซื้อมาเลยค่ะ
ฟังฟังแล้ว พี่หมอคอมอาจจะโดนป้ายยาด้วยมีมีลิงก์ขอต่อได้ด้วยได้ไหมครับ
ค่ะ มีค่ะเป็นลิงก์ของ
อ๋อ
Shopee ค่ะ
อ๋อแพงไหมครับอันนี้ถามก่อนเลยแพงไหมครับ
ตอนนี้ที่ราคาที่อยู่ในแอปอะค่ะ
ครับ
สองร้อยยี่สิบเก้า บาท เขาบอกว่าจาก สองร้อยห้าสิบ แต่ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วจะกลับไป สองร้อยห้าสิบ หรือเปล่านะคะ
อืม
ตัวเนี้ยเป็นของบานบานสวิงนะคะ ก็คือประตูเปิดปิดเปิดทั่วไปเนี่ยนะคะ
โอ้ยังมีแยกอีกเหรอครับผม
ค่ะ จะมีของบานสไลด์ด้วยค่ะ ซึ่งราคาจะสูงกว่าด้วย
อ๋อพวกบานกระจกอะเนาะที่บานสไลด์ต่างๆเอออันนี้คนที่อยู่คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์หลายๆที่ก็จะมีออกไประเบียงนี่ก็ปัญหาเหมือนกันเนาะเสียงมาจากระเบียงก็มีอีก
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ เสียงรถเสียงอะไรเยอะมากค่ะ
อืมแต่แต่อันนี้ได้ได้ลองอันไหนก่อนแล้วครับตัวบานประตูห้องหรือว่าบานสไลด์
ตอนนี้ลองของตัวบานสวิงนะคะ ประตูห้องทั่วไปเลยค่ะ
อ๋ออ่ะงั้นมาบอกกันหน่อยหลังจากที่ได้ติดกันไปตอนนี้เป็นน่าจะได้เกือบอาทิตย์แล้วใช่ไหมครับผม
อืม หลายวันแล้วค่ะ
อ่ะผลปรากฏว่าเป็นไงครับ
ตอนนี้ก็คือเสียงมันเงียบนะคะ ตอนนี้แทบจะไม่ค่อยได้ยิน เอาจริงๆปกติตอนเช้าจะได้ยินเสียงแม่บ้าน ตอนนี้ไม่ค่อยได้ยินแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองสังเกตอีกทีว่า เอ๊ะ เสียงเข้ามาอยู่ไหม แต่ที่เห็นได้ชัดคือปกติอะลมที่ตีเข้ามาตามช่องประตูเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ
อ๋อ
พวกฝุ่นพวกอะไรนี้ก็จะเข้ามายากแล้วค่ะ
ลดลงใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้ยินเสียงคนกดลิฟต์อะไรอย่างนี้แล้วค่ะ
อืม
ช่วยช่วยได้จริงๆค่ะ
แต่แต่มีคำถามจากทางบ้านมาถามจากพี่หมอคอมด้วยอยากรู้เอ๊ะพอเราติดไปเนี่ยประตูมันจะปิดยากขึ้นไหมเพราะว่าเหมือนเราเอาของอะไรไปไว้ตรงไว้ตรงขอบประตูเพิ่มมันจะเสียดสีกับวงกบหรือทำให้ปิดยากขึ้นไหม
ค่ะ ประตูปิดยากขึ้นค่ะ ยากขึ้นนิดนึงนะคะ มันมันจะเสียดสีจริงๆ แล้วก็ก็เลยจะแนะนำว่าถ้าจะซื้อ
อืม
อุปกรณ์พวกนี้ค่ะ
ครับ
อาจจะต้องใช้งบนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อมาแค่สองร้อยกว่าเนี่ยมันไม่พอ
อ๋อ
ทีเนี้ยมันต้องซื้อมาจำนวนเยอะนิดนึง เพราะเราจะติด
ติดให้ติดให้รอบติดให้รอบใช่ไหม
คือนึกออกไหมว่ามัน ใช่ค่ะ มันเป็นเส้นบางๆเนี่ย เส้นเล็กๆเนี่ย
อ่า
มันติดแค่นิดเดียวเวลามันเลื่อนเนี่ย มันมันเหมือนไม่แข็งแรง
อืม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 
เลื่อนไปคือคือส่วนตัวบิ่มอะติดตรงกลางค่ะ
ครับ
ยังไม่ได้เริ่มติดตรงขอบที่เนี่ย มันเดี๋ยวมันก็จะเลื่อนไปทางนั้นทางนี้มันเอียงได้อะค่ะ
อืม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 
มันเลื่อนไปเลื่อนมาแต่มันไม่หลุดนะคะไม่หลุดแข็งแรงดีทีนี้ก็เลยคิดว่าเออถ้าเราติดหลายๆเส้นให้เต็มขอบประตูเลยเนี่ย
ครับ อืม
มันน่าจะแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมมากๆแล้วมันจะช่วยกันรับแรงที่ที่แบบมันเสียดสีนะคะ
อืม เออเพราะว่ามันมันเรื่องของประตูห้องเนี่ยซึ่งเอ่อพี่ก็มีประสบการณ์เหมือนกันคือพอเราอยู่กันในอ่าอพาร์ตเมนต์หรือคอนโดที่มีห้องจำนวนมากเนี่ยเวลา
ค่ะ
เวลาที่ประตูห้องของเพื่อนข้างๆห้องปิดบางทีมันก็สั่นสะเทือนมาที่ประตูเราด้วยตัวนี้มันช่วยช่วยลดแรงกระแทกเหล่านั้นได้ประมาณหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
คือส่วนตัวไม่ได้เจอปัญหาเรื่องกระแทกแรงกระแทกอะไรพวกนี้ค่ะก็เลยไม่แน่ใจว่ามันช่วยอะไรขนาดไหนแต่ว่าส่วนตัวก็คือเอามากันเสียงเข้าเสียงออกแล้วก็ฝุ่นเลยค่ะ
อืม โอ้โห แม่ แล้วคำถามนี้จะต้องถามต่อครับใครครับที่เหมาะครับที่จะโดนเราป้ายยาเจ้าอุปกรณ์ตัวเนี้ยซื้อไปติดประตูที่บ้านตัวเองกันครับ
ค่ะ เอาจริงๆคิดว่าตอนนี้ ทุก แทบจะทุกคนเลยค่ะคิดว่าทุกคนอยากจะได้ความเงียบ ในห้องแล้วก็ไม่อยากให้ใครได้ยินเสียงจากในห้องตัวเอง
อืม เออเพราะมันมันกันจากข้างนอก ให้เราไม่ได้ยินเสียงข้างนอกน้อยลงได้ข้างนอกก็คงได้ยินเสียงในห้องเราน้อยลงด้วย
ใช่ค่ะ น้อยลงเหมือนกันใช่ค่ะ
เออ ดังนั้นเราก็ทำกิจกรรมต่างๆกันได้สนุกมากขึ้นอืมไม่ใช่ละ
ค่ะ อ่ะค่ะ
เออทำ ทำกับข้าวหรือจะดูหนังฟังเพลงเราก็
ล้างจานค่ะ
อ่า เปิดได้ดังมากขึ้นเพราะปกติเนี่ยคอนโดเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องเปิดเพลงมากเลยเนาะอ่า
ใช่ค่ะทีนี้ติดแล้วต้องทดลองก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
อ๋อเราก็ต้องไปอยู่นอกห้องเนาะว่าก่อนติดเนี่ยเปิดเพลงดังเท่านี้แล้วติดเสร็จออกไปนอกห้องดูซิว่าเพลงที่เพลงมันเบาลงไหมถ้าเบาลงเนี่ยแสดงว่าใช้ได้จริงๆนะอ่า
ค่ะ
แม่ก็
ค่ะ
มีอะไรเสริม
แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้บอกวิธีติดเลย
อ่าอ่าอ่าว่าเลยครับวิธีการทำไง
ก็คือมันจะเป็นเหมือนสกอตเทปนะคะให้ให้ลอกสกอตเทปลอกไอตัวนั้นออกมาค่ะที่ตัวที่ติดกับกาวนะคะ
อ่า จากม้วนเลยใช่ไหมอ่า
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็ค่อยๆติดตามขอบประตูจะเริ่มแล้วแต่บางคนถ้าเพื่อนๆที่ไม่ถนัดเขาเรียกนะงานพวกนี้ค่ะกลัวจะติดเบี้ยวนะคะ
อืม
ให้เริ่มเริ่มติดตามขอบด้านนอกหรือขอบด้านในก่อนก็ได้คือติดมันจะเท่าๆกันนึกนึกถึงว่าขอบโต๊ะได้ไหมคะเราติดไปตามขอบโต๊ะ
ครับ เออเราเราเราอย่าเอาไปตรงกลางตรงตรงคือประตูเนี่ยความหนามันน่าจะประมาณสองเซนสามเซนใช่ไหม อ่าสองเซนได้แต่ตัวเนี้ยเท่ากับยี่สิบมิลตัวนี้มันสี่มิลเราก็ต้องอาจอาจจะขอบด้านในประตูด้านในห้องเราหรือเราจะเริ่มจากขอบด้านนอกอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ อ่า คือ อ๋อไม่ไม่มีขอบขอบขอบนี่คือเป็นขอบตัวที่ติดกับวงกบเลยค่ะ
อ๋ออัน
ขอบแบบนั้น
อันนี้เราต้องติดกับวงกบหรือติดกับประตูอันตัวนี้
ติดกับประตูค่ะ
อ๋อติดกับประตูคือคือเราก็ติดติดขอบด้านข้างคือพอมันพอมันหนาปุ๊บพอเราติดไปมันก็ไม่เต็มไม่ไม่เต็มขอบอะเนาะเราต้องเลือกติดว่าเราจะติดติดติดมุมมุมไหนก่อนใช่ไหมครับอย่างนี้อ่า
มุมเออใช่ค่ะมุมมุมค่ะ
อ่า
ก็ถ้าเพื่อนที่มองไม่เห็นน่ะอาจจะต้องเริ่มติดตรงมุมก่อนเพราะว่ามันเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเออมันตรงขอบนะอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่าเราเราเราใช้มุม มุมขอบประตูอ่าเอาเป็นเกณฑ์เลยอะเนาะลงมาเรื่อย
ใช่ค่ะเพราะว่าใช่ค่ะแล้วพอติดจนเต็มเนี่ยถ้าเราจะติดเพิ่มให้มันหนาขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็เพื่อนๆก็สามารถมาติดในจุดถัดไปได้เลยต่อจากตรงนั้นเลยก็จะไม่เบี้ยวไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆก็ก็ ก็คือเอาตัวเขาเป็นเกณฑ์อาจจะเป็นเส้นที่สองมาต่อไปเพิ่มให้มันแบบอ่าจากสี่เซนที่ที่กว้างมันก็กลายเป็นแปดเซนสิบสองเซนขึ้นไปจนเต็มขอบอะเนาะ
เต็มขอบ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ทีเนี้ยมันจะมีจุดจุดหนึ่งคือตรงอ่านึกออกไหมคะตรงที่เป็นกลอนประตูเนี่ยค่ะตรงนั้นอะ
โอ้กลอนประตูใช่ใช่
ตรงนั้นเนี่ยเราจะไปโดนมันไม่ได้ไม่งั้นนะถ้าเรากดลงไปอ่ะ
อ่า
มันมันจะกดตรงนั้นลงไปแล้วมันจะ
เดี๋ยวล็อกประตูไม่ได้เดี๋ยวล็อกประตูไม่ได้เลยอืม
ยากนิดนึง ค่ะ ทีเนี้ยตรงพอถึงตรงนั้นเนี่ยพอถึงตรงนั้นปุ๊บเนี่ยให้เราเราจะต้องตัดนะคะตรงนี้ถึงบอกว่าเราต้องต้องตัดเป็นหรือต้องอะไรเป็นก็คือ
อืม อ๋อ อาจจะต้องมีกันกงกันไกรเสริมเข้าไปหน่อย
ใช่ค่ะต้องตัดออกแล้วก็แล้วก็เหมือนติดให้มันไม่ถึงคือเว้นตรงนั้นไว้แล้วก็ค่อยไปติดต่อหลังจากตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เฮ้ยแต่อีกจุดที่ดูท่าทางติดยากก็คือตรงขอบประตูด้านล่างเนาะเออ
ใช่ค่ะก็ทักไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าต้องติดด้วยนะคะจริงๆแต่ว่ามันติดยากจริงๆค่ะอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ตัวอื่นในการช่วย
อื
อันนี้คือ
ม
อาจจะต้องใช้ตัวอื่นเสริมอะค่ะอาจจะไม่ติดด้านล่างหรือไปหาตัวอื่นมาแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแหมน่าสนใจอีกทีได้ไหมครับชื่ออะไรนะเทปกันเสียงของอะไรนะครับ
ของ เอส ซี จี ค่ะ
อ่าหนึ่งหนึ่งกล่องเนี่ยได้มาสองม้วนสองได้ประมาณสองเมตรนะประมาณสองเมตร
ใช่ค่ะได้มาสองม้วน ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะครับอีกที
ราคาตอนนี้นะคะสองร้อยยี่สิบเก้าบาทตอนนี้ยังไม่รวมค่าส่งนะคะ
อืมแหมก็น่าสนใจซื้อมาลดเสียงมันได้ห้าเดซิเบลมันก็เอ่อเสียงคนเดินตอนกลางคืนมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ยินอ่ะมันก็ดีดีกว่าเพราะเรากำลังนอนหลับสบายๆอยู่อะเนาะเสียงลง
ใช่ค่ะ
เป็นเหมือนกันไหมเสียงรองเท้าแตะดังเวลาเขาเดิน
ได้ยินค่ะบางทีก็ได้ยินจริงๆค่ะคนเดินผ่านหน้าห้อง
มันชัด ชัดเลยเออแต่ถ้าติดอย่างนี้มันคงเบาลงจริงๆใช่ไหมครับ
เบาลงจริงๆค่ะนี่ก็ว่าจะไปซื้อมาติดเพิ่มเพราะว่าเบื้องต้นนี่คือลองเส้นเดียวก่อนนะคะยังช่วยขนาดนี้ถ้าติดจนเต็มนี่ไม่รู้ว่าจะขนาดไหน
แหมโอเคครับผมน่าสนใจมากๆขอบคุณคุณบุ๋มบิ๋มนะที่มาป้ายยากับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พัทในวันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่เรื่องของ ไอ ที แต่ว่ามันคือเทคโนโลยีหนึ่งที่ช่วยลดเสียงได้ไม่ว่าจะภายในสู่ภายนอกหรือภายนอกสู่ภายในขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่าโอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับใครสนใจก็ตามลิงก์ด้านล่างคลิปกันเลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วขอบคุณคุณบุ๋มบิ๋มและผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ